สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้พามาเที่ยวถ้ำเสาหินค่ะทุกคน นี่ปลาเยอะมากเลยนะคะ ในถ้ำตรงนี้ ปลาแบบเยอะจริงๆ นี่ปลา ว้าว โอ้โห ปลาดุกอ่ะ โอ้โห ตัวนี้นี่ 10 กว่าโลเลยมั้งเนี่ย เนี่ย เยอะมาก ตัวนี้ใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ว่าจะเป็นยังไงอีกนะ ปลาเยอะมาก อีกามาเยอะ ปลาก็เยอะ อากาศก็ดีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่วัดถ้ำเสาหินนะคะ แล้วก็พาครอบครัวมาเที่ยวกันนะคะ นี่เลยวันนี้ค่ะ น้องนโมนะคะ ไม่ได้มาด้วย อันนี้ก็จะเป็นลูกพี่สาว ครอบครัวพี่สาว นี่ สี่คน รอถ่ายตั้งนานแล้ว ยินนั่นได้กับแม่มาสู้ว่าติดๆ อันนี้พ่อกับแม่นะคะ อยู่ที่นู่น โอ้ ปลาแบบเยอะมากทุกคน นี่ พาพ่อกับแม่มาดูปลา แฮะ Chaw oˇ ve ngaˇ awˬ caˍ piˇ. อันนี้ให้อาหารปลาได้นะคะ ค่ะเลย โอ้โห ปลาเยอะมากค่ะ นี่จ้า Ngaˇ awˬ caˍ ve ceˇ cawˬ ngaˇ. เขาเลี้ยงดีไง พ่อเลี้ยงไม่ค่อยดีไง Nawˬ hk'a dehꞈ maˇ caˍ leh nawˬ ngaˇ tcuh peuˬ naˉ hk'aw pa ve.
เยอะ
ปลาเยอะมากค่ะ นี่ เยอะสุดๆเลย อากาศก็ดีมากเลยนะคะที่นี่ วันนี้มีนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดค่ะ ดูปลานะคะ อันนี้มาเที่ยวแล้วก็มาให้อาหารปลา มาไหว้พระค่ะ เป็นวัดนะคะเนาะ อยู่แถวแม่สาย ถ้ำปลาค่ะทุกคน แป๊บเดียวร้อนมากเนาะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวมาดูปลา
วันนี้ไม่รู้สึกตื่นเต้น แม่เป็นคนตื่นเต้นที่สุดเลย
แม่เหรอ
ใช่
อ่ะ เปียวเคยขึ้นเลย
Maˇ jaˇ ngaˇ. A lo lo maˇ maˇ mawˬ jaw chi teˇ pawˆ maˇ chaw hk'aw nawˇ la kaꞈ. Maˇ jaˇ leuˉ a.
แล้วคนนี้เป็นยังไงบ้างคะ รู้สึกว่าดีใจนะคะ เพราะว่ายังไม่เคยมาเลย อยู่ใกล้แค่เนี้ย ครั้งแรกเหมือนกัน ร้อนแล้ว เริ่มร้อน ต้องการน้ำ
A lo ngaˇ nyi la leh, G'uiˬsha
G'uiˬsha jaˇ law.
G'uiˬsha jaˇ.
Teˇ kaꞈ k'awꞈ guiˇ la maˇ heˆ maˇ k'oˆ laˬ.
Caˬ maiˉ ca nyi shaˍ.
Caˬ maiˉ nyi gaˇ law. Aˬ teˇ caˬ maiˉ nyi le hk'a.
Caˬ maiˉ ca nyi.
ยังไม่เคยเห็นลิงเลย ใช่ ลิงเยอะไง เมื่อกี้อะ ดูลิงอ่ะ
ดูลิงอ่ะ เนี่ยลิงเยอะแยะ
ใช่ วันนี้ก็พามาเที่ยวนะคะ นี่จะเป็นจุดแรก EP 1 นะคะ เดี๋ยวค่อยไปดู EP 2 ว่าจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะ ตอนนี้ทุกคนไปซื้อผลไม้กันอยู่นิดนึง แดดร้อนมาเติมพลังหน่อยนิดนึงค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อนะคะ ทุกคนไปแล้วเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ วันนี้เที่ยวทั้งวันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวแม่ปะเปียว บ๊ายบายเตะ
บ๊ายบาย